สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการพบกันระหว่างกิโรนากับบียาร์เรอัล คู่นี้ต้องเล่นเพื่อเป้าหมายของตัวเองด้วยกันทั้งสองทีม โดยฝั่งกิโรนามองถึง 3 คะแนนเพื่อแย่งรองแชมป์กับบาร์เซโลนา ส่วนบียาร์เรอัลก็หวังเกาะ1ใน 8 เพื่อลุ้นตั๋วยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ แต่ช่วงหลังฟอร์มเกมเยือนขาดความแน่นอน เมื่อสะกดชัยเจอครั้งเดียวในรอบ 3 นัด ล่าสุดออกไปแพ้เซลตาบีโก ทีมท้ายตาราง สวนทางกับเจ้าถิ่น ซึ่งเล่นต่อหน้าแฟนบอลกันอย่างดุดัน ด้วยการฟาดชัยถึง 9 ใน 10 นัดที่ผ่านมา แถมยิงกระจายแทบทุกนัด ดังนั้นให้เลือกเชียร์ยังชอบกิโรนาที่เล่นในรังได้อย่างดุดัน น่าจะเบียดเข้าป้ายไม่ยาก ดังนั้นเชียร์กิโรนาซ่าในบ้านไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ